ได้การที่ใจถุงนะ
มืดว่ะ สบายดีเด้อป้าลุงว่าจะเกิดคน เอ้ย อืม ใช้โคกนะ เพิ่นเพิ่น เอาโคกมาให้แล้ว
แต่งได้มาเลยเด้อมาเด้อมาเด้อ
มันไปหามันมันไปหาน้ำมันมันไปหาซื้อโคก
ฮะ เออทำนี้เอาวัดมาได้ไหม วัดไม่ได้หุ่นอยู่กันจองมันกันเลย หาร้อยหกเจ็ดล้าน
ใช่
มาแต่ช่วงวินเทอร์แต่ว่าไม่ได้มา
ใช่ตรงนี้แต่พักกะลำไง
มาหาบ้านเฮาแหละเอื้อนแต่เอื้อนเทโนมาหา
ล่างแล้วเหรอวะ
เลยมาลักกันน้ำครัวเฉย
บอกมาลักอะไรครัวบ่
ครัวเอื้อนใหญ่เฉยไม่ค่อยจะชอบ
<laughs> ว่าอยู่เมื่อกี้นี่มาในรถคือบ่ได้มีโคก <laughs> กิน
คนกำลังโห มาแล้วถึงจังหวะพอดีเลย
แล้วมันก็หัน ไปล่าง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 
เป็นต้องอัดลึกแล้ว
ได้ได้ได้ไม่น้อยกว่าเก่าแล้วมันใหญ่กว่าเก่าได้
ใหญ่ได้โอ้ทำกันไหม
ใหญ่วะเฮ้ย
หาได้ด้วยอ่ะตำอะไรก็แตกได้
โอ้ดีบ่แม่นบ่ตามเท่าไรก็บ่แตกนะ
มีบ่น้ำ
จะพอจังแตกดิ
มีบ่น้ำกินนะน้ำกินบ่นะ
ไป
เบิ่งสิไปหา ไปหาใส่ได้เนาะ
กระตุกได้น่ะกระตุกได้กระตุก กระตุกน้ำได้น่ะ เอาฮอดมูนมั่งแม่เว้าเดี๋ยว แม่แม่เอาไว้ใส่กันยังเอามาเนาะซื้อไม่กว่า
แต่กันนี้เลยนะมันนี่นะ นี่ลงไงลงหน้าเลยนะ
แต่ก็บ่รับบ่ได้มื้อนี้บ่
เอากาแฟมากันผัก กระต่ายยังบ่แข็งยังของกระตก ในเฮือนนี่แฮะ มันจะไปก็ไปวะ ไม่ยังกับลาบนะ พุ่มได้ชมไม่เหลืองค่ะได้
อ๋อ กำลังเด็ดผักเด็ดหญ้า
ถ้าว่านั่นน่ะมันอยากเหลืองมันเหลือง
ไปหาไปหาไว้ไปให้มึงนมมึงน้ำพริกน้ำมาไว้จุ่มเดียวกัน เออแบบว่าอัน หมักดาวหมักเล่นนะ เครื่องตำฮะมันอยู่ใส่
เล่นมาพูใส่นอก
นี่นะอันเอาเอานี่ไปไว้อันกระซ้ำเนี่ย อันนี้แจวเพื่อนฉันแน่ แจวเพื่อนฉันแต่ว่านนี่ไรบ้าง แจวม่วง เอาเละแล้วเนาะ
พริกนะ
บ่เบาอันยายแจวเพิ่นนี่ไง แจวอันหมักม่วงเพิ่นได้ เละเนาะบ่เละมันสิกินได้เนาะ แจวม่วงบ่ อืมได้งานเลย มายังไม่ได้งานแล้วมึงได้ได้กินแล้วพี่น้องได้กินแล้วพี่น้อง <laughs> ได้กินแล้วพี่น้อง เออพวก บ่แม่นได้งานได้ได้กินแล้วได้กินแล้ว <laughs> เอามาพี่เงิน อืม เอามาเตียงพี่ มันกล่าวแนวเบาตีมาก่อน ไม่ใช่หนาบูดหนาบึ้งใช่ยัง มาพี่พี่น้องมาพี่พี่น้อง <laughs> เอามาพี่พี่น้องเอามาพี่พี่น้อง ดอกแค่นี่ก็เขาบอกกินแนวเมื่อลวกกินได้นี่
เขาบอกเอาไปต้ม เขาให้ต้มอยู่เขาว่าสิลวกแค่ผ้าขาว
เออ
แล้วแล้ว
ใจบ้าง
ข้าวเพลนเพิ่นยังไม่ได้เลย
หากะสิบโมงหนึ่งเฮ้ยสิบโมงครึ่งหนึ่ง
แล้วข่าวคนนี้มันทันนี่น้ำมันอยากจะเพชรข่าวคนนี้มันทันทันบ่
ทันอยู่ดอกหากะสิบโมงครึ่งหนึ่ง
สิบโมงครึ่งชั่วโมง
ไม่ได้ตำยัง ตั้งลงพี่น้องตั้งลงนี่
ข้าวตอนหัวนี่แล้ว
อันนี้เอาไว้นี่บัด เดี๋ยวพ่อเพิ่นตำแล้วเขาจะไปตามหาคกไง
มาเขาใหญ่ตำมาหุ่งบ่
อืม ฮะ
ไม่รู้ข่าวเขายังไม่อายบ่เลย
อืม ทันอยู่ดอกหากะสิบโมงหนึ่งสิบโมงครึ่งหนึ่ง
สองโมงแล้วบริษัทนะเก้าเลย
อืม
สองโมงได้บริษัทนะเก้านะเฮ้ย ทองบอก สองแล้วบ้านนะเก้าคือสอง
สิบสองแล้วเที่ยงแล้ว
เที่ยงครึ่งเที่ยงเลย
อืม เฮากันกินเลยเด้กินนี่
ข้าวเช้าได้ดิ
เฮาฉันเลยเด้ข้าวเช้าเฮา
อ้าวพี่น้องอ้าวอ้าว
อ่าตั้งลงพี่น้องตั้งลงพี่น้องเออโอ้ยบ่บอกก็บอกมาให้ เอ๊ะ
คิดว่าย่างตัวเองใช่เหรอคิดว่าย่างได้
มอง มองนี่ไว้วางโคกไว้วางโคก เอาเอามาที่เมืองนาวนะ
บ่ร่างเลย
เอาล่างไหม
เนี่ย
หน้าอยู่ใส่กองคุณ
เละน่ะน้ำมัน โอ้มาพริกห่าวเพิ่นยังตากไว้อยู่ หายากได้น้อยโคกไงเดี๋ยวเนาะ หายากบ่โคกไงนะ
บ่มีเลยมีแต่
บ่มีบ่บอนโค้งนั้นได้เท่า
นี่นี่มีแต่ทำนี่
บ่บอนโค้งได้เท่า โค้งอันอยู่เออบ่ผู้โค้งผู้โค้งชโนผู้ บอนชุ่งไก่นะ
เออมาทานอยู่บ้านเพื่อนอยู่บ้านเฮานี่
บ่บ่มีบ้านเฮาบ่มี
ดูเพื่อนดูท่ากันไรแต่ว่าบ่มีไง
บ่มีไง
ก็เลยมาถามคิดว่าอยู่บ้านเฮามีนะก็เลย
บ่มี
ซื้อมาแต่พูดน้ำแตกนะว่ะ
<laughs> เอ้ว่าอยู่มากี่ดีคือบ่ได้เห็นคกนะ <laughs> มาเอามูลพ่อมูลแม่ลี <laughs> บัดมูลพ่อมูลแม่ค่ะนี่
น่าลูกเคยแล้วเองเนาะ
ลูกเคยละเฮ็ดเอ้ยยังลูกเคย ลูกเคยเฮ็ดได้
ของโบราณอีกได้ดิกะ
โบราณพ่อซื้อไว้อยู่เด้อคกใหญ่เนาะ กระบาดแน่น่ะ <laughs>
กระเบนกระเบนบางๆนั่นนะ
เออแม่นกระแบนน่ะมันต้องงัน
เอ๊ะโบราณเหมือนชาวกัน เลยดี เนี่ย
อ่ามันมีบ่วงอันนึงเด้อบ่วงโบราณเด้อ
เข้าว่าเลย เด้เข้ามือเราเนี่ยนะข้าว
เออเด้บ่วงบ่วงบ่วงโบราณน่ะมือแล้วน่ะ
โบราณแน่นี่กะ
เออ
นี่เด้
เอออันอันช่วยเขา โบราณคักล้วนแน่นี่
มีแต่โบราณเดียวนี่บ่
ของโบราณหลายแหละเฮือนเฮือนก็เฮือนเข้าอ่ะ
เขาได้เรื่องนี่เนาะ
เขาเย็นตัวนี้เฮ้ย
แล้วยังว่าเขาเรื่องเรื่องวันนี่กินคืองาน
อืมมันผสมกันตัวขี้ไล่ตัวงามหลด มันไปน้ำตัวขี้ไล่เบิด พอแล้วมันมีพริกเห่าอยู่ ฮะลูกเพื่อให้นะ อืม โอ้ หลานข่อยบ่ได้อันลูกข่อยบ่ได้ให้เลยฮะ
แต่สิยวมได้เบิ่งเด้อ
ไว้ระวังเด้อระวังมันยิกเด้อ
เอ้ยเนยเอ้ยบิวอันนั้น
ระวังมันตีเขาเด้อ มันตีเลยนี่นะ เจนเจน เจนเอ้ยเจนนี่อาเจ้ายืนให้ลูกนะฮะ มัน
จักอยู่ยายวะ
ขนาดได้บิวมันนั่งกัน
อยู่ใจอยู่ว่านี่อ้านุ่งหลายบ่ มุดจักเนาะ
เป็นยุ่ง
หมดไปจ้ะหมดอัน หมดแดงน้อยอะจ้ะ
เบิ่งโลกมาหาเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่มัน อู้แข็งๆได้เนาะตุ่มนี่เนาะ
หมดแดงน้อยไปจ้ะเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาใช่ใช่ใช่ไปหาหาหา
เจนเจน เจนนี่ เฮ้ยไพ่มีบัตรเติมเงินใคร
บ่มีเฮ้ยบ่ได้มา
บ่มีเงิน
เติมมาตีเด้อกะ
มันบ่มีเงินเติม
เติมในแอปได้
ของพัฒนามีอยู่ค่ะคือเติมบ่ได้ปะ
เป็นอย่างอีก
เติมให้นึกว่า
มาโลดสิบพันต่อสามพัน
แสนนึงแล้วเป็นยัง
แสนหนึ่งต่อแสนเช้าเอาไปเอาง่ายๆไป
อ่าอ่า อ่าโอนมาโอนมา
เออแสนหนึ่งแสนเช้า
ส่งมา ได้ได้ได้เอามา
เออเออถือว่าค่าคุกค่าสากน้ำกันซะ
เออ
มามาชิอุ้มถ่า
เอามามา
โอนโอนโอน
กูมักแท้แสนหนึ่งต่อแสนเช้านะ
เออโอนไปแสนเช้าให้แสนหนึ่งใช่ป่ะ
เออ
เออแบบนั้นแหละเอานะ
<laughs> มักแท้ เอามาเนี่ย นี่นะมันมันมันเท่าพัฒนานี่มันมัน
ฮอดเด
บอนได้อันเฮาเติมเงินน่ะ
้
ว่าเท่าว่าพัฒนานี่บอลได้มันเติมเงินนะ
เอ๊ะยังไม่ได้เคยเติมจักเทื่อ
ว่า
บ่เคยมีจักเทื่อนะ
ว่าตะกี้มันเห็นอยู่ได้แต่มันบ่เห็นมัน
ธรรมเนียม
เอา
ได้กันปะเตอะ
<laughs>
ยากันยาดิ
เฮ้ย
มันมีอยู่นี่บ่แต่เก่านะ
ไปแล้ว
มันมีอยู่แต่เก่าแล้วแล้วมันมันหายไปใส่
ไปยังไป
ยันเติมลายแล้วมันหักออกเลยนะค่ะโทรศัพท์ เออมันคอนแน่มันบอกว่ามันจุกของนะ
ไปก็ไปแล้ว
<laughs>
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นหรอ อืมอืมอืม
เลือกเลือก
ฮะ
ตะกี้เคยเคยเติมบ่
เฮ้ย
ย่านผู้บ่าวเมื่อติ
นี่เด้ <laughs> นี่เด้
ถ้าโดดอ่านเบอร์คนนี่
เออ อ่านเลยโอ้ย
จ้าเอ
อ่านจากแหวนน้ำฟ้า
ไปไปเถอะไปไปไปเอา
โอ้ยมันอยากมีคนพาเที่ยวอะไรอ่ะเนี่ยเอ้ย เพื่อนเพื่อน มันอยากมีคนพาเที่ยวอะไรหน่อยๆแน่ ใช้ใช้เติมมายัง
อะไร
แสนเช้าเด้อ แสนเช้าต่อแสนหนึ่งเด้อ
หัวก็
เออเธอเธอเธอเว้าเลยได้กี่ดิ
โอนต้องโอนแสนเศร้าให้แสนหนึ่งดิ
เออ
เออเนี่ยเอาแสนหนึ่งมาเลยนี่
เออ
เติมลายแท้นี่
เอาหลายแล้วเนาะคน
โทรหาไพ่นี่
โทรหาไปกระโทษแหละ
โชว์แล้ว
โทรหา คนคนโสดเนาะโทรหาไปกระโทษแล้ว
พัน พัน
ให้รูดซิปให้นะ
ห้ามดิ
อืม โทรโทรมั่วชั่วแล้วรูดซิปนี่
ก็มึงไม่เจ็บ
ซิปกระเป๋านี่ แสนหนึ่งต่อแสนเช้าเลย มาเติมน้ำมันเด้อแสนหนึ่งต่อแสนเช้า
โอนมาให้แสนเช้าให้แสนหนึ่งบ่
แมน
สารเนาะ โอนมาแสนเศร้าให้แสนหนึ่งหาซะได้นะ
เออ อืม
ไปแล้วว่าบังดู
อ่าแสนเช้าแล้วนะว้าวงาม
ไม่เศร้านะ
ขาดตัวเลขนะ ตัวเลขเกินนะนะ
ของไพ่นี่ของน้องเตอร์ป่ะของน้องเตอร์ป่ะ
บ่บ่
โอ้โห อะไรคือห่อนได้นี่คืออะไรไพ่น้อยป่ะ
เอาเจนนี่ ห่อนแห้งแล้วมีน่ะแดดนั่นแดดแสบแสบเลย
คือกันไหน
แดดแสบอ่ะดิโอ้ย
มีเหรอป่ะเออคือกันเห็นเปล่านะ
แดดแสบได้มั้งนี่นะ
อันนี้ยังนั่นน่ะ
โอ้ยเธอน่ะหน่อยกว่าฉันอีกเห็นว่ามือกันบุญวงไพ่น่ะ
เออ
กระโปรงจนขาวพู
หมูว่าอยู่
อืม
หมูว่าอยู่โอ้ยเรื่องอะไรวะ
มันห่อนดีได
ก่อนนะ
เป็นคนเหือหลายแล้ว มื่อนี้บุมีใครเดี๋ยวชูอันจับโคกเรือแม่เชื่อก็ฉันเด้อมันเด้อคนละโคกรถ
อย่าแล้วเอามาให้เลยยันเพ่งแต่ของคนนี้
เอาแตกเขาก็เมื่อได้บัดนี้เขาไปรับได้บัดนี้นะ
แต่ของคนนี้ไว้ได้
แตกว่าหมูหมูเฮาเฮ็ดแตกอีกได้แท้นี่คือเก่าติ
เนาะหายากครับอู้
เขาบ่รับผิดชอบได้มื่อนี้นะมือมือมันเด้
มูลแม่กันเดือนเดียวเนี่ยมาเลย
บอม
มาเลย
มือมือมันเด้มื่อนี้มือมัน
มือมัน
บ่ไปแลกเอามือซื้อคือเก่าจิจ้ะ
บ่เลี้ยวะผู้ใดไม่ใช่เอาตัวเก้าคนผู้ใดมาจอดมาติด
<laughs>
เออบ่จ่าได้ตัวนั้นน่ะมาได้นั่นน่ะ
เอา อืม มาเลยบอกคือว่าเมื่อ
บ่แล้ว
แล้วมัวนะ
แค่แค่นี้อย่าหา
มากันตัวนี้ชื่อคืนนะเด้อ
ชื่อขึ้น
อย่าหาเด้อนี่
ชื่อขึ้นก็หาไม่ได้ได้น่ะนะ
อย่าหาเด้อ เอ้าบ่ได้เชื่อบ่ บ่อยู่บ่มี
นั่นบ่มี
เห็นยัง
บ่มีก็เลยมาเอามูลแม่เลย
เออมามุนแม่
<laughs>
ฉันเว้าเรื่อยนะ
ลูกเคยเราให้แตกแก
ลูกเคยจะเตะเลยจ้ะ
แล้วก็เลยเอามูลแม่
เอาไม่เอาม้วนไม่เถ่ามาแทน
กลัวฮักกลัวแพง
มูลไม่เท่ามูลไม่เท่าอ๋อแม่
กลัวฮักกลัวแพงเฮ็ดได้จ้ะ
แม่ลูกอ่อนนี่กะ กองบุญมีอยู่สามกอง
ไปท่ายเอาในกัวเพื่อนั่งพักนั่งหยานะจ้านั่งจะพ่อเก่า
หืม เอามันเห็นยังล่ะ มันเห็ดไปตากแดดคือชื่อได้นะ โอ้เนาะสบายดี มันเห็ดไปตากแดดคือชื่อได้นะมันให้คนอื่นผู้ล่าง อ่าเมยุริก็มาเลย
ต้องพูดเหรอ
อยู่น้ำไผ่ให้เมีย
อันคกคกมันว่างแล้วบ่ชะล่างแล้วก็เอามาไว้พี่
ไปจับพุงนะสิ
เออ อันนี้เออ คืองามอยู่ที่ <laughs> เอาล่างลีแล้ว <laughs>
ล่างแล้วล่างดีนะ
ไม่ได้ตามมาห้องล่างดีป่ะ
คก คกฉากกินข้าวแล้วบ่อยได้ลำ
บ่มาไปว่าใส่แล้วแล้วบ่ได้ถามแล้วมากินข้าวกินน้ำแล้วบ่บ่ได้ถามดีได้ได้
อ๋อ บอแล้วว่าว่าแล้วว่าว่าบ่มีแนวเฮ็ดแล้ววะก็เลยว่า
ท่านได้มีแล้วกินเด้อท่านได้แล้ว
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกจะตำหูให้กินดอก เอาหยังนะ
โอ้ยคนที่เมาอ่ะ
โอ้ยเฮ็ดบิซังมันสิชะออน
ให้เดือนเถอะ
เมาซื่อเนาะ
เหนื่อยแล้ว
บ่คิดว่าลูกว่าหลานเนี่ยว่าเดือนเถอะว่าสิไปเอาอ่ะใจบ่โอ้ยยันว่าเด็กน้อย
อืมเฮ้ย
ง่าย
บ่เป็นหยังบ่เห็นคู่ก็ล่างแต่คก
ไม่ได้พัดว่าคนมาบ่โอ้ยสิหินนี่แกไปไกล
สากล่างน้ำหลัง
ให้เตรียมแล้วบ่น่ะแล้วเราก็เตรียมปาดมะนาวเน่าเล่มเกลือไว้
นี่เด้ หากันสิบโมงป่ายนังสิบโมงครึ่ง
ๆบาทเลยบ่
ปาดโลดแล้วปาดโลด
เครื่องนั้นละจ้าสี่สิบแล้ว
ปาดโลดปาดปาดโลดปาดโลดไปหากระซ้ำมาใส่แปะ
คนกินเจียวก็แม่น่ะ ม่วงบ่
กินแจ่วก็หมักแนว
นี่เกลียดแบบนี้
อืมเพิ่นว่ากินแจ่วกับหยังกินแจ่วกับหมักนาวอ่ะ
มีหมูม่วงเนาะ
มีนะ
หมักม่วงมันสุกบ่เลยนะเฮ้ย
ม่วงไงได้
ฮะ
ต้องซีมีเหรอว่ามาสำรอง
ม่วงสุกบ่แล้ว
นิดไหม ไม่เบ้าไม่ต้องพูด มาชุบกับมาช่วยกันนั่นแล้ว
ม่วงสุกบ่ได้มันบ่แซ่บ
มะม่วง มะม่วงลายเส้นไหวเพื่อนดูลิไปรถ
โอ้ โอ้ยม่วงม่วงบ่สมนะ ม่วงบ่สมตอนนั้นนะ
เดี๋ยวไปแค่พ่อผู้ทางเอ้ย
อืม เออ
นี่ไงพ่อประกาศ
<laughs> บ่แม่นบ่แม่นหรอกพวกนี่มามาม่วงกูกระเบิด <laughs>
เนี่ยยูทูบเลยดิ
เอออย่าไปใกล้มันเด้อหรอก <laughs> มันขอเถื่อเดียวมันเอาบัดปี
ให้ลูกไผ่เราไปคอ
ดูไพ่เล่ากันคือกันแล้วเนาะ
บ่ บ่แล้วว่า แล้วว่าวัน มันขอเถื่อเดียวมันเอาบัดปี
แต่ห่างคนยังประกาศเนาะ
ม่วงบ่แห้งเลยเนาะ
เออ
อืม
ลูกไผ่เจ้า มันแบบมันครบหรือมันเท่เด้มันเท่ไปเลยมึงเนี่ย
ไปไป
ชมไม่จะเสียได้
หมดแดงหน่อยบ่ลูก
อืม
มันเด้งน้อยกัดอีหลาบ่ลูกบ่นี่
อยากนอนเลยจัก
โอ๊ย เขียดตะคำนี่ ไปเขียดตะคำหน่อยนี่ไฮกีดัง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 ไอ้กีดังกีดังกีดัง ไอ้กีดังกีดังกีดัง
แม่แม่แม่
อืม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 
กันถ้ากินข้าวกันย่านย่านเจ็บท้อง
กินแล้วนะย่านมันยังเจ็บท้องนะมันจะบ่เบืองดีท็อก
ได้แล้วเจ็บท้องไม่กินข้าว
มันจะบ่เบืองดีท็อกได้
มันคนดีท้องก็ไม่เนาะ
จะได้เดินคิดยากคิดช้าถ้าบ่จับคกอยู่
เนาะบ่ชุบ
คิดอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> หาบ่แม่นหาคูณบ่เห็นนะคิดยากได้เดี๋ยวนี้ได้ เออ <laughs> ปากนะ จับคกไว้อยู่ได้แบบว่าย่านคือย่านคนเอาไปล่างอะไร
น้ำหมายไว้ดิ
เออหมายไว้เลย
ว่าสุกแถวนะ
มามามาถึงนี่ผู้ใช่บักนาวอีชู เบียดมาฝั่งนี่เลย
เอามาอยู่กินกับเอิ้น
เออ
เรื่องกินกับต้องเอิ้น
เออ มันกะสิมากขนาดได้นี่
แม่หมดเบียดได้เบียดเนาะ
หมดเด็กน้อยได้อยู่เพื่อนหลายๆได้
มันเด็กน้อยก็สิคบบ่กระเกรี้ยแฮะ
เอ้า เพื่อนเราหลายคืออย่างหมดเด็กน้อย มันดาดเอาดาดเอาแล้วกับ
แน่น้ำมือกันเนาะ
มันมากินได้ คนน้อยๆป้อมๆนี่ หมดมันมักกัดยุงก็มักกิน
ไม่นางม่วงเฮ้ย เอออยากนอนเลยนี่ มานอนนอนไปเถอะนอนมาลูกบอก
อืม
นอนแล้วอยากนอนแล้ว
ตบตบมือแปะแปะโอ้ยโอ้ยทาง ทางหูดังลูกกูแล้วเนาะ
ใช่อันนี้ที่ท้องไว้มักม่วงใหญ่หัน
โอ้ มะม่วงอันมะม่วงมันอันนี้นะ เนอะ
ไปล่างไงไป
โมแม่นมะม่วงเฮานี่มะม่วงมันเออ มะม่วงมันแน่นี่นะ
เออเอาไปล่างไปมาถึงเช้า
เอาลูกเลย
ช้าน้อยนี่ละ
เอาลูกแล้วเฮ้ย
แม่เราช้องมาติ
เอาลูกน้อยแล้ว ยังเฮ้ย หาฝานมบ่ นั่งเข่ากระซ้ำหมากหุ่งเลย มีมีอันเดียวที่บ่หมากหุ่งกะ
บาทแม่มักนาวอันนี้น่ะ
หมากเล่น โอ้
มาพี่มาใกล้จะต้องเปลี่ยน
มาเพ่คกอยู่เพ่ของแม่เชื่อนั่งคกน่ะ
จะว่าบ่พอจังจังมาพริก
บ่มีมีพริกห่าวอยู่กวบไว้นี่
อ่าไปสิใช่ยังยังอันนึง
เอาคูมันหายกันเลย
อันเด้น่ะ
ใช่พริกแดงอันนี้ได้มันจังแซ่บ
เออใส่โยใส่ผสมกันนะ
มันจังเผ็ดติ
อืม
ใช่แต่นี่มันไม่อยากเผ็ดเนาะ
มันบ่อยากเผ็ด คนตากไว้โยให้มันกรอบ ไปไปไปบอคนละคกเลยคนละคกเลย เออ
หูทัน
ปลาแดก
หูทันแล้วรายงานแล้ว
ปลาแดกเด้อเฮ้ยปลาแดกอยู่ใช่เฮ้ยคุณนอกกับปุ๊กปลาแดก
เตรียมมาใกล้แล้ว
สีมือเจ้าก็แซ่บได้
แม่นะเออ
อื ม
จะคนได้กินตอนไหน
หน่อยพด เอาฉันจิ เออ อ่า ไปไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะมาพบมาพ้อกันตอนตำหมักฮงวันนี้เนาะไปแล้ว ดีจ้า สบายดีจ้าผู้ตรงนี้พวกผู้ชายเพนนังจุโลจุโลจิ้มเขียวนั่ง
นั่งนั่งถ่านั่งถ่าชุบหน้า
นั่งท่าชุบลาบ <laughs> มีงานเนี่ยเห็นผู้ชายนั่งท่าชุบลาบ
กินข้าวมังม่วงเด้อพี่น้องกินข้าว
<laughs> อ่ะได้แล้วได้แล้วดิ
ได้แล้วได้แล้ว